สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็จะมาสอนลง Mod แปลงร่างนะคะ ตามคำขอก็จะมีน้องๆขอมาเยอะมากว่าให้สอนลง Mod แปลงร่างนะคะ อันนี้พี่จะขอสอนแค่วิธีที่พี่ทำนะ คนอื่นอาจจะมีวิธีที่ดีกว่านี้นะ ก็ต้องบอกก่อนนะว่าแอปนี้ที่พี่ใช้คือมันแปลงร่างไม่ได้ทุกตัวนะ เราต้องเลือกใช้เฉพาะตัวที่แปลงร่างได้เท่านั้นนะคะ นี่ก็จะมาสอนสำหรับคนที่ยังไม่รู้เท่านั้นนะคะ ใครที่รู้แล้วไม่อยากดูก็สามารถปิดคลิปไปได้เลยนะคะ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ขั้นตอนแรกนะคะต้องมี Minecraft ค่ะ Minecraft นี้พี่ใช้เป็น Minecraft ที่พี่ซื้อมาใน Play Store นะคะ ส่วนจะเป็น Minecraft อื่นอันนี้พี่ไม่แน่ใจนะคะว่าสามารถทำได้หรือเปล่า หรืออาจจะทำได้อันนี้ไม่แน่ใจนะคะ เพราะพี่ไม่เคยทำ แล้วเราก็ต้องมี Play Store นะคะ ขั้นตอนแรกเลยนะคะ เราก็กดเข้าไปที่ Play Store แล้วไปค้นหา พิมพ์ไปว่าแปลงร่างในเกม Minecraft เดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์ไว้อยู่ใต้คลิปนะคะ สามารถกดเข้าไปดาวน์โหลดได้เลย จากนั้นก็กดเข้าไปเลยค่ะ กดเข้าไปก็จะมาเจอหน้านี้นะคะ พอมาเจอหน้านี้ เราก็เลื่อนลงมานะคะ นี่ พอเราเลื่อนลงมา เราก็จะเห็นนี่นะคะ ตามที่พี่วงกลมเลยนะคะ เดี๋ยวทุกคนดูไว้เลยนะคะ ว่ารูปร่างหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะคะ ชื่อแอปพลิเคชันก็น่าจะเป็น Moss Mob นะคะ อันนี้ไม่แน่ใจนะ ว่าอ่านถูกหรืออ่านผิด ถ้าอ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะคะ ไม่เก่งอังกฤษ เมื่อเรามาที่หน้าแอปแล้วนะคะ ก็กดติดตั้งไปเลยค่ะ กดเลย จากนั้นก็รอสักพักให้แอปโหลดเสร็จเรียบร้อยนะคะ เมื่อโหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็กดเปิดแอปไปได้เลยนะคะ กดเปิดไปเลยค่ะ กดเข้ามาแล้วก็จะเจอหน้าเปิดแอปนี้นะคะ ก็กดอนุญาตแล้วก็รอสักพักนะคะ ให้โหลดแป๊บหนึ่ง จากนั้นทุกคนก็สามารถกดตามไปที่พี่วงกลมไปได้เลยนะคะ เมื่อรอแอปโหลดเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะเด้งมาที่หน้านี้นะคะ แล้วทุกคนจะเห็นว่านี่มันจะมีคำว่า Mods โผล่ขึ้นมานะคะ ตรงกลางเราสามารถกดไปได้เลยนะคะ ตามลูกศรไปได้เลยค่ะ กดเลยค่ะ แล้วก็รอสักพักนะคะ แล้วก็จะมีขึ้นมาแบบนี้นะคะ เราก็กดตรงกลางเลยนะคะ นี่ตามวงกลมที่พี่วงกลมไว้เลยนะคะ กดไปเลยค่ะ เมื่อเรากดมานะคะ ก็จะมีโฆษณาเด้งนะคะ นี้ก็ดูให้จบนะคะ แล้วเราก็จะมาเด้งมาหน้านี้นะคะ เมื่อเราเด้งมาหน้านี้นะคะ เขาก็จะสอนวิธีการคราฟอุปกรณ์การแปลงร่างนะคะ ก็จะมีไม้คทาแปลงร่าง แล้วก็ตัวคนที่สามารถแปลงร่างกลับเป็นคนนะคะ เราก็ดูตามนี้นะ นี่คือวิธีการคราฟนะ เมื่อเราอยู่ในโหมดที่เอาชีวิตรอดนะ เราก็จะคราฟตามนี้ ส่วนที่เราไม่ไม่มีชีวิตนะ คือโหมด สร้างสรรค์เราก็สามารถเสกออกมาได้เลย แล้วจากนั้นก็กด next ต่อไปเลยค่ะ จากนั้นก็จะเด้งมาหน้านี้นะคะ หน้านี้ก็รอสักพัก แล้วก็จะมีคำว่า next เด้งมา เราก็กดคำว่า next ต่อไปได้เลยค่ะ เมื่อเรากดไปแล้วนะคะ เราก็รอสักพักนะคะ เมื่อเรากดเข้ามาแล้วก็จะมีโฆษณาเด้งมานะคะ โฆษณาเราก็ดูโฆษณาให้จบ นะแล้วก็จะได้เด้งไปหน้าใหม่ จากนั้นนะคะก็จะเด้งมาหน้านี้นะคะ แล้วก็จะมีคำว่า next นะคะ ก็กดต่อไปเลยค่ะ กดเลย ตรงนี้นะคะ ตามนี้เลยค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นการให้คะแนนแอปนะคะ เราก็สามารถให้คะแนนเขาได้นะ ใครไม่ให้ก็กดกากบาทได้เลย จากนั้นก็กดคำว่าดาวน์โหลดเลยค่ะ ตามวงกลมเลยนะคะ ก็กดดาวน์โหลดไปเลยค่ะ นี่ค่ะ กดเลย เมื่อเรากดดาวน์โหลดแล้วนะคะ ก็จะเด้งมาหน้านี้นะคะ หน้านี้ก็กดกากบาทไปได้เลยนะคะ เมื่อเรากดกากบาทไปแล้วเราก็จะมาเจอหน้านี้นะ พอมาเจอหน้านี้นี่ เราก็กดตรงนี้เลยนะคะ ตามที่เราวงกลมเลย แล้วก็จะมาเด้งมาหน้านี้ รอสักพักก็จะมีปุ่มมาให้เรากดนะคะ นี่ แล้วก็กดไปเลยค่ะ ตามที่ลูกศรพี่เลยนะคะ นี่ ตรงนี้กดไปเลยค่ะ เมื่อเรากดแล้วนะคะ มันก็จะเด้งมาที่หน้าตัวเกม มายคราฟ ของเรานะคะ แล้วก็รอสักพักให้โหลดก่อนนะคะ โหลดเข้าตัวเกมนะ สักพัก รอแป๊บนึง เมื่อเข้าเกมเรียบร้อยแล้วก็กดตามวงกลมพี่เลยนะคะ นี่กดตามเลยค่ะ กดเลย กดเข้ามานะคะ เราก็จะเจอหน้านี้นะคะ เราก็เลื่อนลงมา พอเลื่อนลงมาใช่ไหม เราก็จะเจอนี่ตรงนี้ นี่กดตามเลยนะคะ นี่เราก็กดตรงนี้ กดเลยค่ะ กดเข้าไปเลย พอกดเข้ามาแล้วเราก็จะเจอหน้านี้นะคะ ก็ดูเลยนะคะ ก็จะมีอยู่สาม นี่ก็กดตามพี่เลย ตามวงกลมนี้เลย อันที่สองนะคะ กดเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็น shader อะไรก็ต่างๆของพี่นะ นี่เราก็จะเห็น mod อยู่ข้างล่างนี่ ตามนี้เลย พอเราเห็นแล้วนะคะ เราก็กดเข้าไปเลยค่ะ นี่ทุกคนจะเห็นนี้ เห็นไหมคะ ก็จะมีตัวนี้ นี่กดเลยค่ะ กดตามเราเลย พอเรากดแล้วนะคะ เราก็เลื่อนขึ้นไปดูได้ กดอันที่หนึ่ง เลื่อนดู เราเราก็จะเห็น นี่ตามเลยนะคะ นี่เราก็จะเห็นแบบนี้คือเราใส่แล้วนะคะ แบบนี้ก็คือเราใส่เรียบร้อยแล้ว สามารถเล่นได้เลยนี่ เห็นไหมคะ
เท่านี้ก็เป็นอันเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเปิดดูให้น้องๆดูกันในเกมนะคะ ว่าจะเป็นยังไง โอเค เดี๋ยวรอสักพักก่อนนะ แล้วก็กด play ไปเลยค่ะ กดเลือกแมปที่เราต้องการเล่นเลย อยากเล่นแมปไหนก็กดเข้าไปเลย โอเค แล้วก็กดมาแบบนี้ แล้วก็รอสักพัก รอการเข้าเกมสักพักหนึ่งนะคะ ระหว่างนี้ก็ใจเย็นๆก่อนนะคะ รอก่อนแป๊บหนึ่ง แล้วก็จะได้แล้ว โอเค เข้ามาในเกมแล้วนะคะทุกคน นี่เราก็เข้ามาในเกมของเราแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ในโหมดแบบไม่มีชีวิตนะทุกคน เราก็สามารถเสกออกมาได้เลย ถ้าเราต้องการจะเล่น เราก็สามารถเสกของออกมาได้เลย เดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะว่าของอยู่ตรงไหน นี่ก็กดเข้ามาเลือกของ นี่ นี่นะคะ เราก็จะเจอไม้คทาแล้ว นี่ไม้คทาของเรา และอีกอย่างหนึ่งนี่ไง ตัวแปลงร่างกลับคืนนะ นี่เพียงเท่านี้เอง เราก็จะได้แล้ว ฟังก์ชันมาสองตัวอันนี้ เดี๋ยวเราก็จะไปลองแปลงร่างเป็นแกะให้ดูเลยนะคะ ว่าแปลงร่างเป็นแกะจะเป็นยังไงกันบ้าง วิธีแปลงร่างเลยนะคะ ก็แค่มากดตรงนี้นะ นี่มัน นี่มันจะมีให้ขึ้นมากด เราก็กด เมื่อเรากดแล้วเราก็จะกลายเป็นแกะ เห็นไหมทุกคน เห็นไหม นี่เรากลายเป็นแกะแล้ว แต่ต้องระวังนะ ชื่อเรามันโผล่นะทุกคน ถ้าเราจะไปเล่น เราก็ต้องระวัง ต้องกดย่อไว้ มันก็จะลำบากหน่อย แต่มันไม่เป็นไร มันสนุกดี ขอย้ำไว้เลยนะคะ ว่าไม่สามารถแปลงร่างเป็นทุกตัวในเกมได้นะคะ บางตัวทำได้ บางตัวทำไม่ได้ ต้องเข้าใจด้วยนะคะ แต่สนุกดีนะทุกคน แปลงร่างเป็นแกะ เป็นวัว เป็นหมู เป็นอะไรก็ได้ เป็นผีซอมบี้อะไรก็ได้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็เป็นไงกันบ้างคะกับการสอนในการลงมอสแปลงร่างนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ นี่ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเกือบลืม ก็ถ้าเกิดว่าเราอยากจะแปลงร่างเป็นคนกลับคืนนะก็ง่ายๆเลยนะคะ ก็แค่กดไปที่นี่ฟังก์ชันนี่รูปตัวคนอย่างนี้นะคะ เราก็จะกลับกลายเป็นคนเหมือนเดิมแล้วแบบนี้ แค่นี้เองนะคะ ง่ายๆเลยค่ะ สำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ เดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้านะคะ